ถูแหวนให้สว่างเพื่อลบล้างภูผา เฮ้ย เอ้า เฮ้ย
อะไร
แล้วคุณมาได้ยังไงล่ะครับผมเรียกภูผาไม่ได้เรียกพล
คนมาทุกที่อะตอนเนี้ย
โธ
เนี่ยขับคันนี้มาเนี่ยสวยมากเลย
่พี่ เขตเลยเอาวันนี้พี่เขตมาด้วยใช่ไหมที่ผมมาวันนี้เนี่ยผมจะพามาที่กลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์ทุ่งครุ
ครับ อ๋อ
จะพาพี่ภูผาวายุมาเที่ยวแหวนประมาณไม่เป็นไรพี่มาเที่ยวกับผมดีกว่าพี่เขต
กิจกรรมของเราสองคนวันนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
ไปกันเลยครับ
น้องโหนครับกำลัง แย่งอาหารแพะ เห็นไหมน่ะ
บางคนถามว่าเอ๊ะทำไมแพะต้องกินกระถินนะครับเพราะว่ากระถินเนี่ยเป็นโปรตีนสูงนะครับ
ครับ
ทำให้แพะมีการเจริญเติบโต
ครับผม
มีแคลเซียมที่แข็งแรง
ดูเป็นคนแบบว่ามีความรู้ขึ้นมาทันทีเลย
ใช่ฮะ อาหารเนี่ยจะมีสองประเภท
ครับ
เรากำลังให้อาหารกันอยู่
ครับ
ประเภทแรกประเภทหยาบ
ก็คือ
เป็นก้านของกระถิน
กฐิน
นะครับอีกประเภทหนึ่งก็คือประเภทข้นก็ทานได้นะครับ
ครับผม
แต่กลิ่นจะเปรี้ยวๆหน่อย
เจอหน่อย
เหมือนยำมาแล้ว
โหรีดนมเข็ดทำให้เคิร์มอยู่
เป็นการรีดนมครั้งแรกในชีวิตนะครับ ดูง่ายดีเนาะฟืดเห็นไหมฮะ
กินนมเลย
อ้าวผมไม่ใช่แพะ
โอ้โหล้อเล่น ก็ฝากละครแหวนปราบมารด้วยนะครับผมทุกวันเสาร์อาทิตย์ 9 โมงเช้านะครับผมฝากด้วยครับ